ครับนี่คือบรรยากาศตอนประมาณทุ่มครึ่งใช่ไหมตั้มนะฮะแม่นะฮะผู้คนล้นหลามเลยฮะร้าน
ใช่ครับ
Jack Dorson นะฮะไม่ได้มาทำอะไรฮะมาก้มหน้าก้มตาถือบัตรเล่นนี่บัตรอะไรฮะบัตรอะไรไหนดูดิเบอร์อะไรฮะเบอร์6นะฮะตอนนี้แจกบัตรคิวนะฮะรวมแล้วก็ประมาณ10เบอร์ได้แล้วครับนะฮะต่างคนก็ต่างรอด้วยใจจดใจจ่อนะฮะ คนนี้นะฮะตัวเปิดงานเลยครับนะฮะชื่อว่าน้องตั้ม นี่นะฮะก็ทำกันประจำ
ครับผม
วันนี้มาหนักนิดหนึ่งครับข้างนี้18นะฮะข้างนี้20หูไม่ถึงไงฮะนะอาจจะมีการเจ็บหรือบาดฉีกขาดก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะนะ คิดว่าไหวนะ
โอเคครับ
โอเคครับเดินทางจากไหนนะ
มาจาก สาย5พุทธมณฑลสาย5
นี่นะฮะเป็นเจ้าของร้านอะไรฮะ
มา ไม่ได้เป็นเจ้าของร้านเลยทั้งนั้นเลยครับ
อ้าวแล้วเลี้ยงอะไรหมาแมว
ไม่ได้เลี้ยงเลยครับทำงานปกติเนี่ยแหละครับ
เอา เหรอฮะแล้วที่บ้านไม่มีเลี้ยงแมวบ้างเหรอ
ไม่มีฮะ
โอเคนะฮะเป็นคนนะฮะที่ไม่เคยเลี้ยงสัตว์นะฮะแต่ทำงานปกตินะฮะคือไม่ทำงาน ถ้าไม่ปกติทำไงเอาปกตินะโอเคโอเคนะฮะตามเข้ามาครับนะแพงครับนะฮะ
ก็ปกติครับก็ไม่ปกติ
อ้าวผ่อนคลายครับนะฮะ ครับดูท่าของพี่แจ็คก็รู้แล้วฮะว่ามันหนักหนาสากับสากันนะฮะครับนะฮะ ซึ่งเราต้องทำกันอย่างระมัดระวังนะฮะครับนะ เรามาดูน้องตั้มว่าจะไหวไหมหรือจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนมาฟังคำตอบของเขานะฮะอันนี้เราไม่ใช่เป็นตัวที่จะมาชูโรงให้กับแจ็ค ดอสันนะฮะเพียงแค่ว่านะฮะ ถามความรู้สึกเท่านั้นเอง โอเคนะฮะครับผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะฟังเสียงพี่แจ็คก็รู้แล้วครับนะฮะใช้พลังงานไปพอสมควรนะฮะครับ ฝั่งนี้ได้18นะฮะอย่างสมใจนะฮะครับ ทุกคนครับถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บฮะแต่ว่ามันเจ็บและทนได้แล้วก็มีความสุขฮะกับการทำนะฮะ ครับ โอเคนะฮะตอนนี้ก็คงจะมีเหลือแค่ความชานะฮะนะครับนะครับ เราใช้เวลากันไม่นานนะฮะแต่ว่าบางอย่างต้องนานนิดนึง นะฮะ โอเค โอเคเต็มสติมครับนะฮะมีการหมุนนิดนึงนะฮะ นะฮะหนึ่งข้างผ่านไป18สวยงามครับนะฮะหูออกมาอยู่ตรงกลางพอดีนะครับนะฮะ ตัวนี้เสริมให้ ดูดีแล้วก็มีความเท่อยู่ในตัวนะครับนะฮะเขาเรียกว่าปากแตรนะ18 มิลนะครับนะซึ่งเลือกสีขาวนะครับเป็นสแตนเลสนะครับจับกระจกครับน้องตั้มนะฮะ
ครับผม
โอเคครับโอเคนะฮะ
โอเคครับ
สวยงามครับนะฮะ ก็คงจะเจ็บไม่มากเท่าไหร่โอเคนะฮะสรุปให้เลยว่าไม่เจ็บนะครับโอ้ยเยี่ยม เอานะฮะอีกข้างหนึ่งครับนะฮะ20 มิลคราวนี้เรามาดูข้างนี้20 มิลนะฮะสาวๆตอนนี้กำลังก้มหน้าก้มตานะฮะบอกว่านะฮะพี่เขาทนได้ไงนะฮะส่วนมากผู้หญิงเขาชอบคนอึดนะตั้มนะฮะคิดว่าเรา2 ชั่วโมงไม่ลงเตียงใช่ไหมคนเหน็บกินขาใช่ไหมฮะนะฮะไม่ใช่นอนทับขาตัวเองครับนะลงเตียงไม่ไหวครับนะ อ้าวนะฮะมาดูข้างนี้ครับนะฮะขอดับนิดหนึ่งเพราะว่ากำลังวัดอุปกรณ์กันอันนี้นะฮะพี่ประกันได้เลยว่านะฮะยากกว่าตัวเดิมเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีปกติแล้วหูคนนะฮะตั้มคือ20 มิลเราจะไม่ขยายแล้วนะฮะคือมันจะยืดเอง สามารถใส่อาทิตย์ต่ออาทิตย์ได้อันนี้ก็เหมือนกันนะสามารถใส่อาทิตย์ต่ออาทิตย์ได้ครับนะ ทางขาออกครับเดี๋ยวพี่จะดูวิธีหนึ่งนะฮะถ้าช่วยเราได้ก็จะช่วยครับนะครับ โอ้ไม่ได้ ผ่อนคลายครับน้องตั้มนะฮะครับนะฮะ ครับนะ ดูว่าขาดไหมนะฮะโอ้ครับนะฮะไม่ขาดนะครับนะ ขออนุญาตใช้แรงสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันไม่เข้าตัวนี้มันต้องใช้แรงจริงๆครับ ครับ โอเคครับนะฮะ ด้วยฝีมือแล้วก็ด้วยความชำนาญงานนะฮะตัวนี้จะยากกว่าตัวนั้นนะครับนะฮะ โอเคฮะได้นะครับผ่านฉลุยชุยแฉกนะฮะ ครับตัวนี้วางไม่ได้เลยวางแล้วจะดีดคืนนะฮะ สาวๆที่เห็นความอึดของน้องตั้มนะฮะนะครับ โทษทีเขามีคู่แล้วนะครับนะฮะ สัปดาห์หน้าครับนะฮะหรือว่าสัปดาห์ต่อไปเราไม่ต้องขยายนะ
ครับ
สามารถซื้อใส่ได้เลยทีละ2 มิล 2 มิลได้เลยครับนะฮะครับ
โอเคครับผม
ครับก็ด้วยความชำนาญงานแล้วก็ด้วยความที่นะฮะพยายามที่จะทำให้น้องตั้มฮะให้บรรลุเป้าหมายนะฮะก็เสร็จไปได้ด้วยดีนะก็เจ็บลงแขนครับนะฮะความเจ็บมันจะลงแขนนิดนึงนะฮะแต่ว่าทุกครั้งที่ทำไปก็ต้องมีความสุขกันนะครับถึงได้มาทำนะฮะครับนะ ไม่ใช่เพราะซาดิสนะฮะแต่เพราะใจรักนั่นเองนะครับนะกับการเจาะขยายนะฮะของน้องๆเขานะฮะครับนะฮะให้ดูกระจกครับน้องตั้มนะฮะ โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคนะฮะ
ครับผม
ได้สมใจนะฮะ 20 18นะฮะ
อืมโอเคครับ ครับ
อ้าวนะฮะบอกกับกล้องเลยว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหน
ธรรมดาครับไม่เจ็บ
นี่เนาะมันก็เหมือนธรรมดาทั่วๆไปนะฮะทุกครั้งก็เป็นแบบนี้แหละขอบคุณมากนะฮะครับโอเค
<laughs> โอเคครับผม ครับ